ฮอนกฮูกตาโตอู้ตาโตจริงๆด้วย ถ้าเกิดใครอยากวาดรูปเราแนะนำให้ลองวาดฮอนกฮูกแล้ววาดตาโตๆตามนะฮอนกฮูกตาโต
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอควันขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซ่ล่ามจีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอประตักหุนหันขอทานเข้ามารองคอมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มอง